สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาปลูกต้นมะค่านะครับ แล้วก็ต้นยางนานะครับ มื้อนี้วันที่ 13 มิถุนายนนะครับ ปี 2564 นะครับ เดี๋ยวลองมาเบิ่งกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่สิเป็นต้นกล้าที่ขอมาจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดชัยภูมินะครับ สิปลูกบนคันนาคูนี้นะครับ เมื่อวานนี้ปลูกคูคันนาด้านบนนะครับ เป็นไม้สักทองนะครับ ตรงนี้สิเอาไม้ยางนา แล้วก็ไม้พะยูงนะครับ แล้วก็ไม้มะค่านะครับ มะฮอกกานีนะครับ สิลงผสมกันเลยนะครับ ตรงคูคันนาคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ นี่ครับ สิปลูกใส่กับหลุมผักหวานป่าเลยนะครับ ที่ปลูกทิ้งไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับ เดือนที่แล้วนะครับ ปลูกเป็นไม้พี่เลี้ยงเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นยางนานะครับ แกะถุงดำออกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาปลูกกันเลยนะครับ นี่ครับ ยางนา เป็นยางนาต้นแรกของสวนเลยนะครับ เมื่อวานนี้ลงสักทองต้นแรกของสวนนะครับ มื้อนี้ยางนานะครับ ปลูกเป็นฮ่มผักหวานนำนะครับ เป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ ทำปลูกผักหวานป่าด้วยนะครับ แล้วก็เอาต้นไม้ยืนต้นนะครับ มาปลูกไว้นะครับ ไว้เป็นฮ่มนะครับ ในอนาคตนะครับ ยางนาต้นแรกนะครับ ของสวนผักหวานป่าแม่ทองหลายนะครับ แล้วก็สิมีต้นมะฮอกกานีนะครับ นี่ต้นมะฮอกกานี นี่ครับ อันนี้ก็เป็นมะฮอกกานีต้นแรกของสวนนะครับ ลงกันเลยนะครับ อันนี้แกะถุงดำออกแล้วนะครับ นี่ก็ผักหวานป่านะครับ บ่ได้รองก้นหลุมนะครับ ปลูกทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ปุ๋ยตามหลังนะครับ อีกสัก 2-3 เดือนนะครับ ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ นี่สิเดินระบบน้ำหยดให้อยู่นะครับ ช่วงนี้พายุเข้าฝนตกเร่งนะครับ ออกมาปลูกไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิเดินระบบน้ำหยดยาวไปพุ้นเลยครับ แล้วก็จะมีต้นมะค่านะครับ ต้นมะค่าต้นแรกของสวนเหมือนกันนี่ครับ นี่ต้นมะค่านะครับ แกะถุงดำออกแล้วนะครับ เอาลงดินเลยนะครับ คันนานี่สิปลูกผสมผสานนะครับ มีไม้อยู่สี่ชนิดนะครับ มีพะยูง มียางนา มีมะค่านะครับ มีมะฮอกกานีนะครับ ปลูกสี่อย่างนะครับ พะยูงปลูกหลายต้นอยู่ครับ ปีนี้ประมาณ 200 กว่าต้นนะครับ ประมาณ 200 กว่าต้นได้นะครับ ต้นพะยูง นี่ครับ ต้นพะยูงนะครับ เตรียมไว้นะครับ ปลูกประมาณคันนาคันนี้สิได้ประมาณ 51 ต้นนะครับ นับไว้แล้วนะครับ ระยะห่างประมาณ 3 เมตรนะครับ ระยะแถว 3 เมตรนะครับ ระยะนี้เมตรหนึ่งนะครับ แต่ว่าปลูกเหมือนแบบสับว่างกันนะครับ บ่ได้ปลูกแถวคู่นะครับ เดี๋ยวมาลงต้นพะยูงกันนะครับ นี่ต้นพะยูง นี่ครับ พะยูงไทยนะครับ นี่ครับ ต้นพะยูงนะครับ ของคันนาคันนี้นะครับ อันนี้แกะออกจากถุงดำแล้วนะครับ เอาลงดินเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิปลูกให้สุดคูคันนาเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตการเจริญเติบโตให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ